ทุกคำที่คุณจะได้ยินในวันนี้ จะทำให้คุณตกใจ เรื่องราวของพ่อเลี้ยงและลูกสาวที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เมื่อความลับที่ถูกซ่อนไว้ถูกเปิดเผยทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แต่แล้วเหตุการณ์สุดช็อกที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร คอยติดตามจนจบเพราะคุณอาจจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนท้าย คืนหนึ่งในฤดูหนาว ลมเย็นพัดกระทบหน้าต่างบ้านไม้สองชั้นที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวในป่าชานเมือง เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันเบาๆราวกับกระซิบเตือน ภายในห้องนอนเล็กๆ บนชั้นสอง แสงไฟสลัวจากโคมตั้งโต๊ะสะท้อนเงาไหวไปมาบนผนัง น้ำฝนหยดจากชายคาเป็นจังหวะ พราวนั่งกอดเข่าบนเตียง เธออายุ 17 ปี สายตาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง แม้จะพยายามไม่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน แต่ภาพเหล่านั้นยังชัดเจนในหัวใจ พ่อบุญธรรมของเธอ ชายวัย 47 ที่เธอเรียกว่าพ่อมาตลอด เขาเข้ามาในห้องของเธอโดยไม่เคาะประตู เขานั่งลงข้างๆเธอบนเตียง กลิ่นน้ำหอมผู้ชายแบบเข้มข้นลอยแตะจมูก พราวสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่กล้าลุกหนี มือของเขาวางลงบนไหล่ของเธออย่างแผ่วเบา เสียงของเขาเบาและช้า พ่อรักลูกมากนะ คำพูดนั้นไม่เหมือนรักของพ่อที่ลูกควรได้รับ พราวหายใจไม่ออก ร่างกายของเธอแข็งค้าง ทุกสัมผัสทุกคำพูดคือฝันร้ายที่ตื่นขึ้นมาไม่ได้ แม้ภายนอกจะดูสงบ แต่ภายในจิตใจของเธอเหมือนกำลังถูกเผาไหม้ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น เธอไม่พูดไม่ยิ้มไม่สบตาใคร แม่บุญธรรมที่ไม่เคยอยู่บ้านราวกับไม่รับรู้สิ่งใด พราวเริ่มเก็บข้าวของใส่กระเป๋าใบเล็กๆ เธอไม่ทิ้งจดหมายไว้ ไม่มีคำลา แค่ความเงียบและรอยน้ำตาบนหมอน ในคืนที่ฝนตกหนักที่สุดของเดือน เธอเปิดประตูบ้านเบาๆ และวิ่งออกไปในความมืด เสื้อกันฝนสีดำพลิ้วไหวตามแรงลม รองเท้าผ้าใบเก่าชุ่มน้ำจนน้ำซึมเข้าไปถึงถุงเท้า เสียงฝีเท้าเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่หัวใจของเธอเต้นดังลั่น เพราะข้างหลังมีใครบางคนเดินตามมา เสียงฝีเท้าหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอหันกลับไปมองในความมืด และสบตากับเขาพ่อบุญธรรมของเธอ หน้าของเขาเปียกฝน แต่ดวงตานั้นยังคงเหมือนเดิม เย็นชา และเต็มไปด้วยบางอย่างที่เธอไม่อยากเข้าใจ เขาไม่พูดอะไร แค่เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พราวถอยหลัง เท้าสะดุดกับหินริมถนนจนล้มลง มือของเธอเต็มไปด้วยเลือดจากแผลถลอก เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ ยื่นมือมาให้เธอจับ แต่เธอไม่ขยับ เธอจ้องเขาอย่างหวาดกลัว เขายิ้มเล็กๆ เหมือนกับว่านี่เป็นแค่เรื่องธรรมดาในครอบครัว แล้วในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนทั่วป่า พราวคว้าเศษหินข้างตัวโดยไม่รู้ตัว เธอเหวี่ยงมันออกไปสุดแรง มันกระแทกเข้าที่หน้าผากของเขาอย่างจัง เลือดไหลซึมจากแผล เขาชะงัก แต่ยังยิ้มอยู่ ยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าของคนที่เรียกตัวเองว่าพ่อ พราวลุกขึ้น แม้ร่างกายจะสั่นเทา แต่เท้าเธอเริ่มวิ่งอีกครั้ง ฝ่าแอ่งน้ำฝ่ากอหญ้าฝ่าความกลัว เสียงเขาตะโกนไล่หลังมา กลับบ้านเถอะพ่อให้อภัยแล้ว คำนั้นคือดาบที่แทงเธอซ้ำ เพราะมันคือคำพูดที่บิดเบือนความจริงที่สุด เธอไม่เคยทำผิด ผิดมีแต่เขา พราววิ่งไปจนถึงถนนใหญ่ ไฟจากรถยนต์คันหนึ่งสาดเข้ามา เธอโบกมือ รถเบรกอย่างแรงเสียงล้อเสียดถนนดังสนั่น คนขับรถลงมา เป็นชายวัยกลางคนใส่ชุดพนักงานส่งของ เขารีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น พราวพูดอะไรไม่ออก เธอแค่ชี้ไปทางความมืดด้านหลัง ที่ซึ่งเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงขอบป่า นิ่ง เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังรอจังหวะ ชายส่งของพาเธอขึ้นรถ ล็อกประตู แล้วขับออกไปโดยไม่หันหลังกลับ ภายในรถมีเพียงเสียงหอบหายใจของพราว กับเสียงหัวใจที่ยังเต้นแรงไม่หยุด เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ทิ้งบ้านหลังนั้นไว้ข้างหลัง พร้อมกับเงาอันมืดมิดที่เธอไม่อยากพบเจออีก แต่ความสงบอยู่ได้ไม่นาน 3 วันหลังจากนั้น ข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น พาดหัวด้วยตัวอักษรสีแดงฉาน พ่อบุญธรรมเสียชีวิตในบ้านพักกลางป่าอย่างปริศนา ตำรวจพบศพเขาในห้องใต้ดิน บาดแผลทั่วร่างไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เพียงแต่ที่ข้อมือของเขา มีรอยข่วนเล็กๆ เหมือนถูกเด็กสาวคนหนึ่งฝากไว้ก่อนจากลาข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้น บางคนบอกว่าเขาฆ่าตัวตาย บางคนกระซิบว่าเป็นเรื่องของวิญญาณอาฆาต แต่ไม่มีใครรู้ความจริง ไม่มีใครรู้ว่าในคืนสุดท้ายของชีวิตเขา เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆ ในห้องที่ควรมีแค่เขาคนเดียว เสียงนั้นกระซิบข้างหูเขา พ่อรักลูกมากใช่ไหม แล้วความมืดก็กินเขาไปทั้งตัว ไม่มีสัญญาณของการต่อสู้ ไม่มีประตูถูกงัด แต่ร่องรอยความหวาดกลัวในแววตาของศพนั้น มันบอกเรื่องราวได้มากกว่าคำพูดใด พราวนั่งอ่านข่าวอยู่ที่สถานสงเคราะห์ ที่ปลอดภัยห่างไกลจากบ้านหลังนั้น เธอวางหนังสือพิมพ์ลงช้าๆ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง กระทบใบหน้าของเธอ นิ่ง ไม่ยิ้ม ไม่ร้องไห้ ดวงตาของเธอสงบอย่างแปลกประหลาด เหมือนคนที่วางของหนักจากบ่าได้ในที่สุด แต่ในเงาสะท้อนบนกระจก เธอเห็นภาพของตัวเองตอนอายุ 7 ขวบ วันแรกที่เขารับเธอมาอยู่ในบ้าน วันแรกที่เธอเรียกเขาว่าพ่อด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสา ไม่มีใครรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในใจของพราวในตอนนี้ หรือว่าเธอลืม หรือว่าเธอให้อภัย หรือว่าเธอแค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับปีศาจในเงามืดของตัวเอง แต่นับจากวันนั้น ไม่มีใครได้ยินเธอพูดถึงคำว่าพ่ออีกเลยเวลาผ่านไปหลายปี พราวโตเป็นหญิงสาวเต็มตัว เธอเรียนจบมหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยม และทำงานในองค์กรที่ช่วยเหลือเด็กถูกทารุณกรรม ผู้คนรอบตัวชื่นชมเธอ เธอเป็นคนเงียบสุภาพและใจดี แต่มีบางอย่างในสายตาของเธอ ที่เย็นชาเกินวัย บางคืน เมื่อห้องทำงานว่างเปล่า พราวจะเปิดแฟ้มเก่าๆที่ไม่มีใครกล้าแตะ แฟ้มคดีที่ตำรวจสรุปว่า ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ รูปถ่ายของเขาพ่อบุญธรรมยังคงอยู่ในแฟ้ม ใบหน้าเย่อหยิ่งในภาพนั้น ดูเหมือนยังจ้องเธออยู่เสมอ แต่พราวไม่สะทกสะท้าน เธอเพียงแค่หลับตา และปล่อยให้ความทรงจำเลวร้ายพัดผ่านไปอย่างช้าๆ คืนหนึ่ง เด็กหญิงวัย10 ขวบถูกส่งมาที่ศูนย์พักพิง เธอนั่งกอดตุ๊กตาเก่าๆไม่พูดอะไรเลย พราวมองเด็กคนนั้นอย่างเงียบๆ เธอรู้สายตาแบบนั้นดี รู้ดีเกินไป ในคืนนั้น พราวนั่งอยู่ข้างเด็กคนนั้นนานเป็นชั่วโมง ก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือเล็กๆอย่างแผ่วเบา เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่ออยู่ในดวงตา พราวยิ้มบางๆ เธอไม่ต้องกลัวอีกแล้ว แม้เสียงจะเบา แต่มั่นคง เป็นครั้งแรกที่เด็กคนนั้นพยักหน้า และกอดพราวแน่น ไม่มีคำพูดใดในคืนนั้น แค่ความเงียบ แต่ในความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งที่พราวได้ยินในใจของตัวเอง เสียงของเด็กหญิงเมื่อหลายปีก่อน ที่เพิ่งได้คำตอบว่า เธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแล้วเช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านม่านผ้าสีขาว พราวยืนอยู่หน้ากระจก เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบง่าย ผูกผมเรียบร้อย แต่ในแววตานั้นมีประกายที่แตกต่างจากวันก่อนๆ ราวกับหญิงสาวในกระจกไม่ใช่คนเดิม เธอหันไปหยิบกล่องเหล็กใบเล็กจากลิ้นชัก กล่องที่เธอไม่เคยเปิดมานานหลายปี ภายในมีรูปถ่ายเก่าๆ จดหมายฉบับหนึ่งที่เขาเคยเขียนให้ และสร้อยข้อมือเด็กสีชมพูอ่อน เธอหยิบสร้อยนั้นขึ้นมา ปลายนิ้วลูบมันเบาๆ ความทรงจำไหลบ่าเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่หลบตาไม่หนี เธอมองมันตรงๆ เข้าใจมัน ยอมรับมัน และในที่สุด เธอก็วางทุกอย่างกลับลงไปในกล่อง ปิดฝาแน่นหนา แล้วเดินออกจากห้อง ที่หน้าประตูมีเด็กหญิงคนนั้นนั่งรออยู่ เธอสวมชุดนักเรียนเรียบร้อยเตรียมตัวไปโรงเรียนวันแรก พราวยิ้มให้เธอ พร้อมไหม เด็กหญิงพยักหน้าแรงๆด้วยดวงตาที่สดใส มือเล็กๆ เอื้อมมาจับมือของพราวแน่น ระหว่างทางเดินออกจากศูนย์พักพิง เสียงนกร้องเบาๆ แสงแดดอุ่นส่องลงบนพื้นถนน ใบไม้ร่วงปลิวผ่านสายลมอย่างสงบ และระหว่างผู้หญิงสองคนต่างวัยที่เดินเคียงกันไปนั้น ไม่มีคำว่าอดีต มีเพียงทางข้างหน้า และคำสัญญาเงียบๆ ในใจของพราวว่า เธอจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเดินผ่านความมืดเพียงลำพังอีกต่อไป เมื่อถึงหน้าโรงเรียน เสียงเด็กๆ หัวเราะวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข พราวหยุดยืนมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบงัน สำหรับคนอื่นอาจเป็นเพียงเช้าวันธรรมดา แต่สำหรับเธอ นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เด็กหญิงคนนั้นหันมามองพราวอีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความไว้ใจ ก่อนจะวิ่งเข้าไปในรั้วโรงเรียน พราวยืนมองจนร่างเล็กๆ นั้นหายไปในกลุ่มเด็กนักเรียน มือของเธอค่อยๆ คลายจากกัน ราวกับปล่อยบางอย่างที่เคยจับไว้แน่นมานาน เธอหันหลังกลับ เดินจากไปอย่างช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องหลบหนี แสงแดดตอนสายอบอุ่นจนเธอรู้สึกได้ถึงความมีชีวิตอีกครั้ง ข้างในหัวใจเธอเงียบสงบ ไม่ใช่เพราะลืมอดีต แต่เพราะเธอเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และใช้มันเป็นแรงผลักให้ตัวเองเดินต่อ ในทุกๆ วัน พราวยังคงทำงานที่ศูนย์พักพิง ยังคงเป็นคนเงียบๆ แต่มีเด็กหลายคนที่เรียกเธอว่าพี่พราว ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง และทุกครั้งที่เธอมองตาพวกเขา เธอจะเห็นตัวเองในวันนั้น เด็กหญิงที่เคยถูกพรากทุกอย่างไป แต่เลือกที่จะลุกขึ้นมาใหม่ แข็งแกร่งกว่าเดิม เงียบกว่าเดิม และอันตรายสำหรับคนที่คิดจะทำร้ายเด็กอีกคนหนึ่งในโลกนี้ ค่ำวันหนึ่ง ขณะฝนกำลังตกพรำๆ นอกหน้าต่าง พราวนั่งลำพังในห้องทำงานที่เงียบสงบ ไฟสลัวในห้องทำให้เงารอบตัวดูยาวและลึกขึ้น บนโต๊ะมีแฟ้มใหม่วางอยู่ ชื่อของเด็กคนหนึ่งสะกดด้วยลายมือหวัดๆ บนหน้าปก กานดา อายุ 9 ปี พราวเปิดแฟ้ม ภาพถ่ายใบหน้าซีดเซียวของเด็กหญิงคนนั้นสะกิดใจเธอทันที ดวงตาของกานดา เหมือนเทาเมื่อ 10 ปีก่อน ว่างเปล่าและหวาดกลัว ข้างแฟ้มแนบจดหมายของตำรวจท้องที่ รายงานการพบตัวเด็กหญิงหลังจากหลบหนีออกจากบ้าน พร้อมรายละเอียดของพ่อเลี้ยงที่ถูกตั้งข้อสงสัย พราววางแฟ้มลงช้าๆ ลมหายใจของเธอหนักขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความโกรธ ในใจเธอมีไฟลุกวูบขึ้นอีกครั้ง ไฟที่ไม่เคยดับ พราวลุกขึ้นจากโต๊ะ หยิบเสื้อคลุมกันฝน และเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรกับใคร ฝนยังคงตกต่อเนื่อง ฟ้าแลบแวบหนึ่งส่องให้เห็นใบหน้าของเธอชัดเจน ดวงตาคู่นั้น เย็นเฉียบ แต่มั่นคง คืนนี้เธอจะไปหากานดา ไม่ใช่เพื่อสอบถามหรือแค่ให้คำปรึกษา แต่เพื่อทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เธอจะเผชิญหน้ากับปีศาจอีกตัว เพื่อเด็กคนหนึ่งที่ยังมีโอกาสรอดจากฝันร้ายนี้ ไม่ใช่ด้วยระบบที่เชื่องช้า ไม่ใช่ด้วยคำปลอบใจ แต่ด้วยมือของคนที่เคยผ่านความมืดมาแล้ว และไม่ยอมให้มันกลืนใครไปอีกแม้ แต่คนเดียวรถยนต์คันเล็กแล่นผ่านถนนลูกรังในยามค่ำ ไฟหน้ารถสาดสว่างไปยังทุ่งหญ้าที่เปียกชื้น ฝนยังคงตกไม่หยุด ในรถมีเพียงเสียงใบปัดน้ำฝนที่ขยับเป็นจังหวะ พราวจับพวงมาลัยแน่น ดวงตาไม่ละจากถนน บ้านหลังที่เป็นจุดหมายของเธออยู่ไม่ไกลนัก เป็นบ้านไม้เก่าๆริมป่า ตำรวจบอกว่าเป็นที่พักของพ่อเลี้ยงของกานดา มีเพียงเขาอยู่ตามลำพัง เมื่อมาถึง พราวดับเครื่องยนต์ ความเงียบเข้าปกคลุม เธอเดินลงจากรถ เสียงรองเท้ากระทบแอ่งน้ำดังเบาๆ บ้านหลังนั้นมืดสนิท ไม่มีไฟส่องจากหน้าต่าง แต่พราวรู้ว่าเขาอยู่ในนั้น เธอไม่เคาะประตู เพียงแค่เอื้อมมือไปหมุนลูกบิดเบาๆ มันไม่ได้ล็อก กลิ่นอับและกลิ่นบุหรี่เก่าลอยมาต้อนรับทันทีที่ประตูเปิด ภายในบ้านมีเพียงแสงจากไฟฉายเล็กๆในมือเธอ ฝุ่นหนาบนเฟอร์นิเจอร์เก่า กำแพงแตกร้าวและภาพถ่ายครอบครัวที่ไร้รอยยิ้ม พราวก้าวเข้าไปอย่างเงียบงัน เสียงพื้นไม้ลั่นใต้ฝ่าเท้า แล้วเธอก็ได้ยิน เสียงลมหายใจเบาๆดังมาจากห้องด้านใน พราวเดินไปช้าๆ ไฟฉายส่องไปที่ประตูห้องนอนที่ปิดสนิท เธอเอื้อมมือผลักบานประตูออก และพบชายร่างใหญ่คนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้กำลังจ้องมองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย และความไม่ไว้ใจ เขาลุกขึ้น เธอเป็นใครเข้ามาทำไม พราวไม่ตอบ เธอเพียงแค่ยืนมองเขา แสงไฟจับใบหน้าเขาไว้ชัดเจน เธอมองเห็นรอยนิ้วมือเล็กๆบนแขนเสื้อเขา และรอยข่วนจางๆที่ต้นคอ เธอรู้ทันทีว่าเธอเจอคนที่ถูกตามหา เขาขยับเข้าใกล้เธอ แต่พราวยังคงนิ่ง ในมือของเธอไม่มีอาวุธ แต่สายตานั้นคือสิ่งที่คมที่สุดในห้อง เธอพูดเพียงคำเดียว กานดาอยู่ไหน เสียงเธอเย็นจนแม้แต่ฝนด้านนอกก็เหมือนจะเงียบลงชั่วขณะ ชายคนนั้นนิ่งไป ก่อนจะหัวเราะเบาๆ เธอเป็นใครถึงคิดว่ามีสิทธิ์มาถามฉัน พราวก้าวเข้าไปอีกก้าว แววตาของเธอไม่ไหวแม้แต่น้อย ฉันเป็นคนที่เคยอยู่ในบ้านแบบนี้มาก่อน เสียงเธอหนักแน่น และในแวบนั้นเอง เงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่หลังตู้เสื้อผ้าในห้องนั้น พราวเหลือบตามองทันที เงานั้นไม่ใช่ความฝัน เธอเห็นชัดเจน เด็กหญิงในชุดนอนเก่าๆ นั่งกอดเข่าหลบซ่อนเงียบเหมือนวิญญาณ พราวขยับตัวอย่างระวัง ไม่ให้ชายตรงหน้าเอะใจ เธอซ่อนเด็กไว้ในบ้าน พราวพูดเบาๆแต่เด็ดขาด เขาชะงักไปเพียงวินาทีเดียว ก่อนจะแสดงสีหน้าราวกับหมาป่าถูกจับได้ มันเป็นลูกเลี้ยงของฉัน เขาพูดเร็วขึ้นน้ำเสียงเริ่มแข็งกร้าว เธอไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่น พราวไม่ถอย เธอก้าวเข้าไปอีก มันไม่ใช่ครอบครัวถ้ามันเต็มไปด้วยความกลัว เสียงเธอกระแทกผนังไม้เก่าๆจนห้องสะเทือน ชายคนนั้นเริ่มโกรธ เขาเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่พราวไวกว่าที่เขาคิด เธอควักโทรศัพท์ออกมากดเปิดเสียงอัดไว้แล้ว เสียงในห้องเมื่อครู่นี้ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ เขาชะงัก ตาเบิกกว้าง พราวพูดช้าๆ ชัดทุกถ้อยคำ ฉันส่งหลักฐานไปให้ตำรวจแล้วขณะที่ฉันกำลังยืนอยู่ตรงนี้ เขาหันไปมองรอบห้องราวกับกำลังมองหาทางหนี พราวไม่ให้โอกาสนั้น เธอเดินตรงไปยังตู้เสื้อผ้า เปิดมันออก และพบเด็กหญิงตัวเล็กๆ ตัวสั่นร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ กานดาเงยหน้าขึ้นช้าๆ น้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่ร้อง เมื่อเห็นพราว เธอยื่นมือออกมาอย่างลังเล พราวคุกเข่าลงรับมือนั้นไว้ทันที ไม่เป็นไรแล้วหนูปลอดภัยแล้ว น้ำเสียงนั้นอบอุ่นจนเงาความกลัวสั่นไหว เสียงไซเรนของตำรวจดังแว่วมาไกลๆ ชายคนนั้นยังยืนแข็งค้าง หมดหนทาง พราวอุ้มกานดาไว้ในอ้อมแขน เดินผ่านเขาออกจากห้องโดยไม่เหลียวมองกลับไปอีกเลย ฝนยังคงตก แต่สำหรับเด็กหญิงที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมาตลอดชีวิต นี่คือครั้งแรกที่เธอได้เดินออกมาสู่แสงสว่างเมื่อออกมานอกบ้าน อากาศเย็นชื้นจากฝนทำให้ร่างเล็กในอ้อมแขนของพราวสั่นเทา แต่เธอไม่ปล่อยให้กานดาต้องตัวสั่นลำพัง พราวดึงเสื้อคลุมของตัวเองห่มให้ แขนของเธอกอดแน่นจนเด็กหญิงหลับตาลงอย่างช้าๆ เสียงไซเรนเข้าใกล้ขึ้นทุกวินาที แสงไฟกระพริบสีแดงน้ำเงินสะท้อนบนถนนเปียกน้ำ รถตำรวจจอดลงหน้าบ้านไม้หลังเก่า เจ้าหน้าที่หลายคนรีบลงจากรถ พราวส่งสัญญาณให้พวกเขารู้ว่าเด็กปลอดภัย หนึ่งในตำรวจเดินเข้าไปจับตัวชายคนนั้นทันที ไม่มีเสียงร้องขอไม่มีข้อแก้ตัว มีเพียงแววตาแห่งความพ่ายแพ้และความโกรธเกลียดที่เขาสาดใส่พราว แต่เธอไม่สนใจ เธอเดินตรงไปที่รถของเจ้าหน้าที่ ประคองกานดาขึ้นเบาะอย่างเบามือ เด็กหญิงยังไม่พูดอะไร มีเพียงน้ำตาที่ไหลออกมาเงียบๆ พราวเช็ดให้ มองเธอด้วยแววตาอ่อนโยน แล้วพูดเบาๆ หนูเก่งมากหนูรอดมาได้แล้ว คำพูดนั้นทำให้กานดาสะอื้นเบาๆ ครั้งแรกในคืนอันยาวนานนี้ เสียงฝนค่อยๆเบาลง ฟ้าเริ่มเปิด แสงจันทร์ส่องลอดเมฆออกมา พราวยืนอยู่ข้างรถ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า หายใจลึกๆ เหมือนปล่อยบางสิ่งที่ติดอยู่ในใจมานานให้ลอยหายไปกับคืนฝน และในใจของเธอ มีเพียงคำเดียวที่ดังก้องอยู่ข้างใน พอแล้ว พอแล้วกับความเจ็บปวดที่คนอย่างเขาสร้างไว้ พอแล้วกับความเงียบที่เคยกักขังเด็กหลายคน จากค่ำคืนนี้ จะไม่มีใครต้องหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าอีก ไม่มีใครต้องกลัวเสียงฝีเท้าในความมืดอีกต่อไปเมื่อรถตำรวจขับออกจากบ้านหลังนั้น พราวนั่งอยู่ในรถเคียงข้างกับกานดา เงียบๆทุกอย่างเงียบสงบ เสียงฝนที่ลดลงทำให้บรรยากาศในรถไม่รู้สึกอึดอัด กานดายังคงเงียบแต่น้ำตาของเธอเริ่มหยุดไหลแล้ว พราวยิ้มให้เด็กหญิงเล็กน้อย หนูไม่ต้องกลัวแล้วนะ กานดาหันมามองเธอ ดวงตาของเด็กหญิงเต็มไปด้วยคำถาม แล้วพ่อของหนูล่ะคะ พราวหันไปสบตากับเด็กหญิง และได้แต่ตอบด้วยเสียงเบา เขาจะต้องได้รับการลงโทษ เขาจะไม่สามารถทำร้ายใครได้อีกแล้ว เงียบอีกครั้ง แต่ในความเงียบนั้น พราวรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาครอบคลุมในใจ บางทีการลงมือทำบางสิ่งด้วยมือของตัวเอง แม้จะต้องผ่านความเจ็บปวดและความยากลำบาก มันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมด แต่สำหรับบางคน มันคือการให้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ อีกไม่นาน รถก็จอดที่สถานพักพิง กานดาลุกออกจากรถไป หยุดอยู่ตรงหน้าประตู เธอหันมามองพราวอีกครั้ง ดวงตาของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความขอบคุณ พราวยิ้มให้ และในที่สุดก็พูดคำที่เธอไม่เคยพูดออกมานาน ไปเถอะ หนูจะได้เริ่มต้นใหม่ เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆ จากนั้นก้าวเข้าไปในสถานพักพิง พราวยืนมองจนประตูปิด ความเงียบของกลางคืนยังคงอยู่ แต่สำหรับพราว มันไม่ใช่ความเงียบที่มืดมน มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้ว่ามันยังมีเด็กอีกหลายคน ที่เธอจะต้องช่วยให้ได้เหมือนกับกานดา และครั้งนี้เธอพร้อมแล้ว ไม่ต้องหันกลับ เพราะเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คืนที่ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าค่อยๆ ปลอดโปร่งขึ้น พราวยืนอยู่หน้าสถานพักพิง มองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มส่องแสงดาว เธอยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นสักพัก รู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนสู่หัวใจ แม้จะยังคงมีแผลลึกจากอดีต แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว ทุกสิ่งที่เธอทำ มันไม่ใช่เพียงแค่การลงโทษ แต่มันคือการสร้างโอกาสใหม่ให้กับเด็กๆ ให้พวกเขาได้มีชีวิตที่แตกต่างจากความเจ็บปวดที่เคยเผชิญ พราวหันหลังเดินออกไปจากสถานที่นั้น แต่ไม่ใช่ด้วยการหนี แต่เป็นการเดินไปข้างหน้า ทุกก้าวของเธอคือการทิ้งความมืดที่เคยคุมขังตัวเองไว้ การเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีวันหวนกลับไปยังอดีตอีก และในทุกครั้งที่เธอพบเด็กๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือ พราวจะยิ้มให้พวกเขา ด้วยความมั่นใจว่าเธอได้เลือกทางที่ถูกต้อง ไม่เพียงแค่ช่วยเหลือพวกเขา แต่เธอก็ได้ช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์นั้น สักวันหนึ่ง เธอจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ จากความเงียบสงบในใจของเด็กๆ ที่สามารถเติบโตไปได้อย่างมีความหวัง และเมื่อถึงวันนั้น พราวจะรู้ว่าเธอได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว ด้วยความภาคภูมิใจ และความเชื่อที่ว่าทุกคนยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้ในวันที่มืดที่สุด